สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยครับที่กำลังเข้าฉายอยู่นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Film Twenty ของเราเอาไว้ด้วยและกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณรุ่งวิไกลครับโดเนทมาสองบาท คุณธนวัฒน์สามสิบเจ็ดบาท คุณวันเฉลิมสิบสามบาท คุณธนนันท์เก้าบาท คุณทวัชชัยสองบาท คุณทินนาถสิบเก้าบาท คุณสุดารัตน์สองร้อยบาท คุณณัฐวิทย์ยี่สิบบาท คุณแสนคมยี่สิบบาท คุณอนุศักดิ์สามสิบเก้าบาท และคุณวัชรเดชหนึ่งร้อยบาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้กันเลยดีกว่าและสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องนี้ครับที่อาการน่าเป็นห่วงสุดๆครับกับ Knights of the Zodiac เซนเซย่ากำเนิดอัศวินจักรราศีผลงานภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Sony Pictures ครับที่สร้างขึ้นจากการ์ตูนสุดฮิตจากประเทศญี่ปุ่นโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมครับใช้ทุนสร้างไป หกสิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ ห้าจุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับโอ้โหเข้าฉายมาสองสัปดาห์แล้วรายได้แทบไม่ขยับเลยครับสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยทำรายได้ไปเพียงแค่ ห้าแสน เหรียญครับไม่ถึงล้านเหรียญด้วยซ้ำโอ้โหแบบนี้ดูท่าทางแล้วโซนี่น่าจะเจ็บตัวเยอะเลยครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Hypnotic ภาพยนตร์ในแอคชั่น thriller ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเบน เอฟเฟกโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมใช้ทุนสร้างไป หกสิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่จุดสี่ ล้านเหรียญครับโอ้พอๆกันกับเซนเซย่าเลยฮะเรื่องนี้ดูแล้วท่าทางจะไม่รอดอีกหนึ่งเรื่องเลยครับส่วนแฟนๆของเบน เอฟเฟกนะครับเรื่องนี้จะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Book Club The Next Chapter ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่าย Universal Pictures โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบหกจุดเก้า ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้รายได้ดีกว่า สอง เรื่องเมื่อสักครู่นี้มาหน่อยครับ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Love Again ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าผลงานจากค่าย Sony Pictures โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมครับ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ เก้า ล้านเหรียญเท่านั้น ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบจุดสี่ ล้านเหรียญครับ ก็ยังขาดทุนอยู่นะครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อย สิบแปด ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ เพราะว่าต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งฮะ แล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีโปรแกรมฉายในบ้านเราครับเรื่องนี้ ไปดูผลงานของลุงเฉินหลงกันต่อครับกับ Ride On ฮวบสู้ฟัด ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากประเทศจีนครับที่แสดงนำโดยแจ็คกี้ชาน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนแล้วนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามสิบห้าจุดสาม ล้านเหรียญครับ อีกหนึ่งเรื่องที่อาการยังคงน่าเป็นห่วงครับกับ Are You There God? It's Me Margaret ผลงานภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าจากค่ายไลออนเกตครับ ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป สามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สิบแปดจุดหก ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ก็เข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วครับ ดูแล้วท่าทางจะไปไม่รอดอีกหนึ่งเรื่องเลยครับ มาดูรายได้ฝั่งหนังสยองขวัญกันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ The Pope's Exorcist ภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Sony Pictures ครับที่ได้รัสเซลโครมาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนังสยองขวัญอีกหนึ่งเรื่องครับกับ Evil Dead Rise ผลงานภาพยนตร์แนวฮอเรอร์จากค่าย Warner Brothers ที่เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สิบเก้า ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก ล้านเหรียญครับ โอ้โห เรื่องนี้กำไรดีเลยครับ ใช้ทุนสร้างไปพอๆกับ The Pope Exorcist นะครับ แต่ว่ารายได้เนี่ยเยอะกว่ากันเกือบเท่าหนึ่งครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานจากเบน เอฟเฟกครับกับ Air ภาพยนตร์แนวสปอร์ตดราม่าผลงานการกำกับของเบน เอฟเฟกครับที่ได้แมตต์เดมอนมาแสดงนำ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบแปดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ ก็เข้าฉายมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ยังไม่สามารถทำรายได้คุ้มทุนได้เลยครับ น่าจะเป็นปีที่ไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับเบน เอฟเฟกครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่ครับกับ John Wick Chapter โฟร์ ผลงานภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำจากค่าย Lionsgate โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ สร้างสถิติใหม่กลายเป็นภาพยนตร์แฟรนไชส์จอห์นวิกที่ทำรายได้สูงที่สุดใน สี่ ภาคครับ มาต่อกันที่ที่สุดแห่งปีในขณะนี้ครับกับ The Super Mario Bros. Movie ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวแฟนตาซีที่สร้างขึ้นจากวิดีโอเกมสุดฮิตในยุค เก้าสิบ โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านเหรียญครับ ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้มาริโอเริ่มจะแผ่วลงแล้วนะครับแต่ยังไงก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ในขณะนี้ครับ แล้วก็สำหรับอันดับรายได้ของภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ ตอนนี้ Super Mario ก็ยังอยู่ในอันดับที่ สาม ครับ ยังคงเป็นรองรายได้ของ Frozen ทั้งสองภาคครับ มาดูฝั่ง Marvel กันบ้างครับกับ Guardians of the Galaxy Volume ทรี บทสรุปไตรภาคของเหล่าผู้พิทักษ์จักรวาลที่อยู่ภายใต้การดูแลของเจมส์กันครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ อ่า ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ สัปดาห์นี้เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Guardian of the Galaxy Volume ทรี ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาลุ้นกันต่อครับว่าจะสามารถทำลายสถิติรายได้เดิมของภาค สอง ที่ทำไว้แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านเหรียญได้หรือเปล่าครับ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับ Fast X เร็วแรงทะลุนรก สิบ การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นสุดเวอร์วังที่เดินทางมายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปีครับ โดย Fast ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับ ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญเลยครับภาคนี้ ซึ่งก็สามารถทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปมากถึง สามร้อยสิบเก้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวครับ ผมขออ้างอิงตัวเลขรายได้จาก Hollywood Reporter กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเลขรายได้จาก Box Office Mojo เนี่ยจะยังไม่ได้อัปเดตครับ ถือว่าเป็นการทำรายได้เปิดตัวที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ แต่ก็อย่างว่าฮะ ภาคนี้ใช้ทุนสร้างไปโหดมากครับ สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญครับ ดังนั้นต้องทำรายได้อย่างน้อยเนี่ยประมาณ หกร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ เพราะว่าต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่ง แต่ยังไงผมเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาครับ น่าจะทำรายได้เกิน เจ็ดร้อย ล้านเหรียญได้สบายๆอยู่แล้ว มาดูสถิติของหนัง Fast นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ภาคที่ทำรายได้แย่สุดนี่ก็คือโตเกียวดริฟต์ครับ ภาคที่สามฮะ ทำรายได้ไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านเหรียญครับเป็น Fast ภาคเดียวที่ขาดทุนครับและหลังจากภาคสี่ที่วินดีเซลกลับมาเนี่ยก็รายได้ดีตลอดครับภาคที่ทำรายได้สูงสุดคือภาคเจ็ดครับ Furious เซเว่น ครับเป็นภาคสุดท้ายของ Paul Walker ครับทำรายได้ไปมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ล้านเหรียญครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าในภาคสิบนี้จะสามารถทำรายได้ทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่าครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเสือเผ่นผลงานภาพยนตร์จากค่าย M Picture ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่หกเมษายนปัจจุบันทำรายได้ไปทั้งสิ้นประมาณห้าสิบห้าล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องอาตมาฟ้าผ่าครับอีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์แนว comedy จากค่าย M Picture ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่หกเมษายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณยี่สิบสี่ล้านบาทภาพยนตร์เรื่องรักแรกโคตรลืมยากที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณสิบสองล้านบาทปิดท้ายกับภาพยนตร์เรื่องเซียนหรั่งเดอะมูฟวี่ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณสี่สิบล้านบาทครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับและสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง